ศุภฤกษ์เบิกดิถีขึ้นปีใหม่ น้อมดวงใจขอตั้งจิตอธิษฐาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลดลบันดาล ให้สุขสารเกษมสันต์นิรันดร์เทอญ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านมีความสุขตลอดปีและตลอดไป เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เทศบาลตำบลสามแยก ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้อง พุทธศาสนิกชน ร่วมประเพณีทำบุญตักบาตร วันขึ้นปีใหม่ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว ในวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป ณ บริเวณเวทีหลังนกทา หน้าที่ว่าการอำเภอเลิงนกทา โดยนิมนต์พระสงฆ์จากวัดต่างๆ ในเขตเทศบาลตำบลสามแยก จำนวน ยี่สิบเจ็ด รูป รับบิณฑบาต และได้รับเกียรติจากนายสุพิษสามารถ นายอำเภอเลิงนกทา เป็นประธานในพิธี
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ชาวเทศบาลตำบลสามแยกที่เคารพรัก เนื่องในโอกาสเทศกาลปีใหม่ ได้เวียนมาบรรจบครบอีกวาระหนึ่ง นายกและทีมงาน ขอกราบอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ท่านเคารพนับถือ และพระบารมี แห่งองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ได้โปรดดลบันดาล ให้พ่อแม่พี่น้องประสบความสุขความเจริญ ด้วยจตุรพิธพรชัย และสำฤทธิ์ผลในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการ สวัสดี
ปีที่ผ่านไปแล้วมันคลาดมันแคล้วก็ดีถมไป มีทั้งเจ็บทั้งไข้ทั้งปวดดวงใจก็ยังยืน
กินมีอิ่มบางมื้อ มีอดบางมื้อก็ยังยิ้มสู้ ถึงมันจะหนักจะหนา ก็ตื่นลืมตาให้มันหมดปี